สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีนะคะ เพื่อนๆจ๋าวันนี้ดีใจมากๆเลยที่จอยสั่งซื้ออันนี้แล้วนะคะไอเซต ของ CD Outlet เรานะคะ วันนี้นี่ข้อสุด นี่ตื่นเต้นมากเลยเพิ่งได้รับเมื่อกี้นะคะ แล้วก็ เป็นเซตเพื่อนซีอะค่ะ อันนี้เป็นยาสีฟันคุณตั้มนะคะ จะบอกว่าแบบตื่นเต้นมากค่ะ แล้วก็ หอม อันนี้เป็นบาล์มเขตนะคะ แพ็กเกจมาอย่างดีเลยค่ะ เพิ่งถึงเมื่อกี้นะคะ ก็ แค่แพ็กเกจนะเพื่อนๆดูสิ นี่ยาสีฟันนะ เฮ้ย ดูดิ ดูดิเพื่อนๆ หน้า สวยมากเลย ตื่นเต้นค่ะ เดี๋ยวต้องใช้นะ ตื่นเต้น เซตเพื่อนซีค่ะเพื่อนๆ อันนี้แพ็กเกจมาอย่างดีเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาแกะลอง หอมค่ะ หอมตั้งแต่ที่ยังไม่ได้แกะเลยนะคะ เรามาแกะดูข้างในกันเลยนะ เป็นบาล์มนะคะ เป็นบาล์มเขตนะคะ บาล์มของคุณเขต ซีลมาอย่างดีเลยค่ะ พลาสติกยังไม่ได้แกะเลย เดี๋ยวแกะก่อนนะคะ แกะก่อนนะคะเพื่อนๆ แกะก่อนนะ แกะแล้วนะ นี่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 แกะออกเลยอุ้ยซีลมาอย่างดี หอมมากเลยกันเพื่อน หอมมากเลย หอมมาก เป็นสูตรเย็นนะคะเพื่อนๆ ลองเลยนะ นี่ อุ้ย ดูสิ เนื้อครีม หอมมาก หอมมากๆเลย อุ้ยเย็นจริงๆอ่ะเพื่อนๆ เย็นมากๆเลย เห็นเขาบอกว่ามันช่วยเรื่อง ปวดเมื่อยใช่ไหมคะ แล้วก็นิ้วล็อก ใช่ไหมคะ ทาขมับก็ได้ ทาต้นคอก็ได้ใช่ไหมอ่ะ อุ้ยตื่นเต้นนะเพื่อนๆ มือสั่นเลย <laughs> นี่ค่ะ หอมมากเลยค่ะเพื่อนๆ หอมแล้วก็ไม่เหนียวเหนอะหนะนะคะ หอมมากเลยอ่ะทาต้นคอหน่อยแล้วกันเนาะ นั่งทำงานมากปวดคอ ทาขมับก็ได้ใช่ไหมคะ เออเย็นน่ะ เย็นแล้วก็หอมชื่นใจมากๆเลยค่ะ เอ้ย ตื่นเต้นมากเลย ระบบก็ดี ผู้บริหารก็น่ารัก ทุกคนเลย ชื่นใจอ่ะ ถูกใจมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ แนะนำนะคะ แนะนำนะคะ เพื่อนๆ เซตเพื่อนซีนะคะ ยาสีฟันคุณตั้มนะคะ แล้วก็บาล์มของคุณเขตนะคะ น่ารักมากเลยค่ะ ชอบค่ะ ชอบ ประทับใจนะคะ สวัสดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ